อย
สวัสดีครับศิลธรรมมราชภัฏบ้านจอมบึงครับ
ไฟเราซ้อมมากี่วัน
ก็1 เดือนได้
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
มราชภัฏบ้านจอมบึง
ก็อยู่ที่มอราชภัฏเลย และอยู่นั่นมีใครเป็นผู้ป้องซ้อมแล้วมั้ง
มีหลายคนกับรุ่นพี่ครับ
ก็พวกพี่ๆที่เป็นนักมวยที่นั่นช่วยกัน ตอนนี้อายุเท่าไหร่ละ
20 ปีอ่ะ
สูงเท่าไหร่ครับ
173
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
64 65
มวยสไตล์อะไรครับ
ปี น่าจะมวยเข่ากันฝีมือ
วันนี้จะต้องมาเจอกับเพชรเมืองเหนือนะ
ครับ
ยังไม่เคยต่อยกัน ครั้งแรกเลย ศึกษาเก่งมาต่อยเขายัง
ศึกษามา
เขามวยสไตล์
ก็มวยเดินก็แบบมีทุกอย่างเหมือนกัน
วันนี้มาเจอเพชรเมืองเหนือ วางเกมวางแผนให้ดี
ก็เรื่อยๆ
ตามสไตล์เราเนาะมีอะไรจะแก้ไขอาวุธก็เบอร์เดียว ล่าสุดต่อยไปที่
ที่ราชดำเนินเลย
วันนั้นต่อยกับใคร
ต่อยกับไอ้ตรงเดช
เป็นไงบ้าง
ชนะนอกครับ
จะไปด้วย วันนั้นเวทเท่าไหร่
127ครับ
100วันนี้ต่อย100
127วันนี้130
วันนี้130เลย ถ้าเมื่อเช้าเป็นไง มาเกินหรือมาขาดลอง
เกินปอนด์
ตอนหนึ่งก็เดี๋ยวมาวิ่งยืดเส้นยืดสายเนาะร่างกายตอนนี้
100%
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้ก็พร้อมเอาชนะกับใครเหมือนเดิม คุมมากี่กิโล
ก็ประมาณ 4-5 โลได้
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
ประมาณ หลายกว่า 500
100บวกเลย
ประมาณ50-60
อ๋อ50 60คนจังหวัด
พัทลุงครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ก็ฝากเจ้าอำเภอบางแก้วจังหวัดพัทลุงครับคืนนี้เต็มที่แน่นอน
ขอโชคดีขอบคุณมากครับ
ครับ
โอเค